วันนี้นะครับผมจะพามาดูเสื้องานเก่า 80 นะครับสายวงจะมีลูกเพจถามมาว่าทำไมผ้าขาวถึงแพงกว่าผ้าดำวันนี้ผมจะมาเทียบนะครับว่าทำไมมันถึงมีราคาสูงกว่านะครับยกเว้นนะครับเป็นบางลายบางลายผ้าดำก็มีราคาสูงกว่านะครับอันนี้ผมจะให้ดูแค่เฉพาะตัวที่มันเป็นงาน 80 นะมาดูกันว่าทำไมราคามันถึงต่างกันวันนี้ผม
ต่างกันมากมาก
มากนะบางตัวแต่บางตัวก็ต่างกันแบบ
แล้วแต่ลายนะ
ใช่พันสองพันบางลายก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับเอาแบบลายที่เราเห็นกันบ่อยๆแล้วกันนะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะเนี่ยตัวเนี้ย ให้ดูนะครับ
แต่ลายนี้ผมว่าสีดำเจอน้อยกว่าไหม
สีดำเจอน้อยกว่าเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับสีดำอ่ะเจอน้อยกว่านะบางตัวบางอกนะครับราคามันสูงกว่านะเป็นผ้าดำนะครับราคาบางตัวสูงกว่านะอย่างเช่นตัวเนี้ยผ้าดำอ่ะเผลอๆมีราคาสูงกว่าตัวผ้าขาวนี่ตัวผ้าดำนะครับผมให้ดูสกรีนดูลายใกล้ๆเป็นงาน 80 นะครับตัวนี้พิงฟอยล์นะครับ ด้านหลัง อันนี้คือไม่มีอะไรเยอะครับแค่มาเทียบให้ดูว่าทำไมผ้าขาวกับผ้าดำราคามันถึงต่างกันนะครับอันนี้ผ้าดำบ้านๆเลยไม่มีแบบข้อมูลอะไรแบบเชิงลึกขนาดนั้นนะครับนี่ตัวเป็นตัวที่เป็นผ้าขาวนะครับ
เอากันแบบ feel แบบบ้านๆเลยนะ
ตัวที่เป็นผ้าขาวก็จะ เป็นแบบนี้นี่ดูลายใกล้ๆครับ อันนี้ปีเดียวกันเลยใช่ไหม1987
ใช่อันนี้มันเอาเตียงจริงมาเนี่ยนะ
ปีเดียวกัน ใช่เป็นเตียงจริงนะครับอันนี้
ใช่ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ
แต่บ้านเราเรียกว่าพิงเตียงนะครับมันเป็นตัว1987นะซึ่งตัวสีดำกับตัวสีขาวราคา2ตัวเนี้ยไม่ต่างกันเยอะก็จะวิ่งอยู่ประมาณคร่าวๆนะครับที่ร้านขายก็อยู่ประมาณ
พิงฟอย
7,000 ถึง 9,000 ตัวเนี้ยถ้าเป็นอกใหญ่ๆอ่ะราคาสูงกว่าอกเล็กเพราะว่าตัวอกใหญ่อ่ะ คนที่เล่น90เขาจะนิยม
80มันเจออกใหญ่น้อยไง
น้อยๆอย่างตัวนี้
ส่วนใหญ่มีแต่ไซส์เล็กนะ
ใช่
80อะ
เนี่ยอย่างผ้าขาวตัวนี้ที่ผมถือเนี่ยก็อกแค่17เองนะครับซึ่งราคามันขายได้นะสำหรับกลุ่ม 80 แต่จะแบบขายวงกว้างอ่ะมันยากนะครับแต่ผมเน้นเก็บเนี่ยตัวนี้ก็ราคา เทียบให้ดูเลยว่าผ้าขาวก็มีราคาที่เท่ากับผ้าดำนะครับอย่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันเท่ากันราคาไม่ต่างกันเยอะแบบไม่ต่างกันถึงหลักหมื่นอ่ะตัวต่อไป
ลายไหนอีก
เอาแบบต่างกันต่างแบบมากๆเลยนะครับ อ่ะอันนี้ ผมหาแบบแค่เปรียบเทียบมาให้ดูนะซึ่งผ้าดำผมไม่เคยเจอนะถ้าเป็นลายอีกแบบอย่างตัวเนี้ย AC ผ้าดำอ่ะ ถ้าลายนี้เป็นผ้าขาวอ่ะ ราคาก็อีกแบบนึงเลยนะ
ใช่ครับผ้าขาวน่ามันน่าจะผลิตมาน้อยกว่าผ้าดำ
น้อยกว่าเพราะยุคนั้นอ่ะ80อ่ะผมว่าผ้าดำอ่ะอาจจะนิยมกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าไม่ได้แบบ
ลายนี้ถ้าสมมตินะเปรียบเทียบนะถ้าผ้าดำ100ตัวผ้าขาวจะมีสัก10ตัวนะ
เป๊ะ ประมาณ10ตัว10ตัวนี่ต้องดูด้วยนะว่าอกเท่าไหร่สภาพเท่าไหร่
ใช่
อันนั้นก็จะตัวเป็นบ่งบอกราคา นี่อย่าง AC
ยิงไซส์ใหญ่นี่ผมว่าหาโคตรยากอะตอนนั้นเขาน่าจะทำแต่ไซส์แบบเล็กๆนะ
17 18 19ไม่เกินแต่ฝรั่งเขาตัวใหญ่นะแต่เขาใส่เสื้อเล็กเพราะยุคนั้นน่ะ80คนน่าจะนิยมใส่กางเกงยีนแล้วก็ทับในนะ
ช่วง 80นะ ใช่ แฟชั่นยุคนั้น
ใช่ครับอันนี้เป็นตัว AC นะครับผ้าดำผมมาให้ดูผ้าขาวนี่ราคาอันนี้คือลายมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าความแตกต่างผ้าขาวกับผ้าดำอะไรที่มันทำให้ราคามันต่างกันนะครับนะส่วนหนึ่งนะครับผมว่าเป็นความโดดเด่นของตัวสกรีนแล้วก็สีที่มันเด่นขึ้นมาใช่มันโดดเด่นขึ้นมานะครับดูอ่ะดูใกล้
สกรีนเด้ง ดูด้านหลังนี่โคตรเด้ง
ๆครับเป็น AC เหมือนกันนะแต่ราคาก็ต่างกันเยอะมาก ตอนนี้ก็จะมี2ผ้านะครับเป็นตัวผ้า100กับผ้า50ผ้า50ก็ราคาจะสูงกว่าผ้า100นี่ดูความโดดเด่นนะครับลายนี้มีปลอมด้วยนะผมบอกก่อนแต่ปลอมไม่เหมือนนะ
มี สกรีนมันจืดๆนะ
ใช่ครับตัวปลอมคือตัวขนตรงสกรีนอ่ะไม่มีเลยนะครับแบบเป็นสีน้ำเลยอ่ะจางๆเลยนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ราคาที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ถ้าเป็นตัวเนี้ยณตอนเนี้ยที่ผมตอบได้เอาแบบคร่าวๆกลางๆก็อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 แล้วแต่สภาพ
ตัวนี้
อย่างตัวดำ ก็ อันนี้พูดไปจะตกใจนะตัวดำอยู่ประมาณ5,000 ถึง 7,000 ถ้าอย่างตัวนี้
สามเท่านะ
3เท่าเลยอะคืออย่างตัวเนี้ยไซส์มันสวยก็อยู่ประมาณ 7,000 7,500 แต่ล่าสุดก็พี่ว่าขายประมาณ 9,000 ไม่รู้ขายได้ยังไงเก่งนะ
สามเท่านะไม่ใช่สามเท่า
ผมขายมากใช่ 3เท่านะคือมันต่างกันเยอะนะแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเราก็รู้ว่ามันต่าง
ใช่
แบบความสวยความละเอียดอะไรมันคนละเรื่องกันนะ
น่าอีกลายหนึ่ง
คู่สุดท้ายนะครับตัวเนี้ยสวยไหมผ้าดำ หายากอะ Iron นะครับ Iron Maiden บ้านเราก็เล่นกันเยอะนะลายนี้
ใครเล่นเสื้อ80นี้ก็ต้องมีใส่ตัวต้องมีตัวเนี้ย
เรารู้จักอะ ต้องมีใส่ทักตัว ต้องมีผ่านตาบ้างแหละที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผ้าดำไปดูผ้าขาว มันคนละลายนะครับย้ำก่อนซึ่งมันไม่มีผ้าดำนะบางลายอ่ะผมหาไม่ได้จริงๆนะครับอย่างตัวเนี้ย พี่เคยเจอผ้าดำไหมลายนี้ผ้าดำมีนะครับผ้าดำมีแต่มันขายไปหมดแล้วอ่ะผมหาเปรียบเทียบมาให้ดูอย่างตัวเนี้ยไอรอนผ้าขาวนะครับราคามันต่างกับตัวผ้าดำค่อนข้างเยอะไหมถ้าตัวกับตัวผ้าดำ
เยอะนะพี่แต่ว่าส่วนใหญ่อะลายเนี้ยผมว่าผ้าขาวอะผมเห็นเยอะกว่านะ
เห็นเยอะกว่าใช่ไหม
ผ้าดำน้อยกว่าแต่ก็ไม่รู้เรื่องราคาเหมือนกันนะผมไม่ได้สาย
แต่ดันราคาผ้าขาวไปไกลกว่า ตัวเนี้ยตอนเนี้ยจริงๆพี่พูดถูกนะครับผ้าดำอ่ะเห็นน้อยกว่ามากก็ถ้าเปรียบเทียบนะครับ20ตัวผ้าขาวอาจจะเจอ15ตัวผ้าดำเจอ5ตัวแต่ราคาผ้าขาวดันสูงกว่านะครับผ้าขาวดันสูงกว่า
หรือว่าแบบผ้าขาวอาจจะเป็นที่นิยมก็ได้นะในเสื้อวง80
ครับผ้าขาวเป็นที่นิยมมากกว่า
ใช่ไหม
ราคาก็อาจจะแบบต่างกันหลักหมื่นหรือไล่เลี่ยกันหลักพันนะครับก็มีนะแต่ผมว่ามัน
ลายนี้ถ้าเป็นผ้าขาวราคาเท่าไหร่พี่เนี่ยตอนเนี้ยตัวเนี้ย
ผ้าขาวถ้าเดทถ้าขายอยู่ก็อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 อยู่ตัวนี้เราก็ขายกันอยู่ประมาณ 20,000 ตัวนี้มันเก็บมานานแล้วแหละเราก็ขายไม่ออกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะรีบขายเก็บไว้ไม่เป็นไรเก็บไว้ได้เดี๋ยวแต่เทียบกันตัวนี้ก็อยู่ประมาณ
แต่ก็เก็บไว้ได้นะ
12,000 12,000 14,000นะครับนี่ dead stock นะครับ 12,000 ถึง 14,000 นะใครเจอก็ลองเอาราคา list เราเป็นหลักก็ได้บวกลบเอาว่ามันราคาเท่าไหร่บางคนไม่สะดวกทักมานะครับก็ราคามันประมาณนี้แหละประมาณ 9,000 12,000 15,000นะครับแล้วแต่ลายแล้วแต่สภาพแล้วแต่อก
อันนี้ขายไหมครับ
ขายครับขายนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขายทุกตัวแหละแต่บางตัวไม่ได้ลงขายเพราะว่าเราก็เก็บไปด้วยมันก็
ซื้อจากร้านเรานี่การันตีของปลอม
ของแท้สิ
ของแท้
ของปลอมมาการันตีทำไมล่ะ
ใครอยากจะขายก็ส่งมาขายได้นะครับนะรับซื้อ
รับซื้อ
รับขายนะครับรับฝากเสื้อนะครับส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้
รับฝาก ครับผม มาในโต๊ะ
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับนะ
ครับผมโอ้ตัวนี้ก็สวยเนี่ยสวย
วันนี้ก็มารีวิวกันแบบบ้านๆเลยนะครับ
บ้านๆโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้รอบหน้าเราจะมีอะไรสวยๆมาให้ดูนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพจ Offcollector รับซื้อรับฝากรับกดของนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ